ครับ สวัสดีครับ อ่ะมาติดตามคลิปต่อครับ สูตรเดิม สูตรนี้เลย สูตรนี้นะครับ สูตร สูตรต้นตำรับ <laughs> อะไรวะ ไม่ว่าเจ้าไหนก็เทแบบนี้ครับ เออดู เออดู โยนไปเลย เจ้าไหนก็คือกัน เขาเทกันแบบนี้ครับ วันนี้โอ้โห บอกเลยว่า งานเพียบ เดินทั้งวันนะ ขุดตรงนี้เสร็จ ผมมาเปิดแทนตรงนี้เสร็จ แล้วก็ เดินไปนู่น เดินไปเอาโปเก็ตไปให้เคนกันนู้น แล้วก็เดิน เอาโปเก็ตไป คนงานมาบอกว่า โปเก็ตใหญ่เกิน เคน ไออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไอกระเช้านะครับ ข้างบนอ่ะ ไม่กล้ายกครับ ใหญ่เกิน เอาลองเดินมาเอาอันเล็กให้อีก โอ้ สุดยอดเลยครับ ระบบ ระบบเขานี่สุดยอด อันนี้ก็ระบบ ถ่ายเทครับ โกยเท <laughs> สุดยอดเลยนะ เอาเอา แย่งครูกันอีก เอาโอ้เอา เอา <laughs> อะไรครับโอ้ ระบบนี้ดีจัด โดนเดินเดินจนขาซึมหมดแล้วครับ ไม่ใช่ขาคนนะครับขาไมโคร ซึมแล้ว นี่ครับ ระบบดั้งเดิม <laughs> ระบบตักเท ระบบดั้งเดิมครับ ใครไม่รู้ไม่รู้หรอก เราจะเข้าไปข้างในยังไงนะคนน่ะ <laughs> โอ้ปวดสมองมากเลยผม เอาเอา ตอนนี้ผมต้องมาเปิดให้ใหม่ถึงได้เทครับ ตัดไม่ได้ เอาระดับไม่ได้ โอ้ จัด ผมจะให้ตักให้หมดเลยนะ <laughs> เกรงไม่ได้เกรงไงต้องเอาให้เกลี้ยงครับ ใส่มาทับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแข็ง ใครก็ได้ไม่ใช่ฉัน เออ อ๋อ ระบบดังเดิมครับ จวด โกยโกยโกย โกย <laughs> พอแล้วลูกพี่พอแล้ว เยอะเลยเยอะเลย เยอะเลย <coughs> ทุกวันนี้เหมือนกล้องไม่ค่อยชัดแล้วนะ กล้องเริ่มอยากได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว เราก็ ดื้อซะด้วย คิดดูว่า sprocket ไม่พอใช้กันนะครับ sprocket เขามีแต่เชื่อมยกล้อเลยอะ เชื่อมแล้วก็ขึ้นแบงบน โอ้ หัวหน้าเริ่มจัดหนักแล้ว กลัวไม่หมดบอก โอ้ อ๋อตัก ตักเลยตักเลย เอ้ยนั่นแหละเอ้ยเอ้ยนั่นแหละ เอ้ย สูตรนี้ใช้ดี <laughs> ครับสำหรับที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ